มาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อครับ เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของอดีตนายตำรวจมือปราบ ตัวแทนของความตรงฉิน ที่มีชื่อเสียงในการปราบโจรผู้ร้ายให้ศิโรราบมานับร้อยคน นอกจากฝีมือในเรื่องการปราบเสือร้ายด้วยศาสตราวุธแล้วท่านยังศึกษาตำราด้านไสยเวทอีกหลายสาขาวิชา ความเข้มขลังของวิชาอาคม ได้ทำให้เหล่าเสือเกรงกลัวและยอมสยบให้กับมือปราบจอมขมังเวทคนนี้ เราไปร่วมย้อนตำนานขุนพันธรักษ์ราชเดชในช่วงพิสูจน์ความเชื่อพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ภาพชายร่างเล็ก ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยตบะบารมี แววตาคมกริบดุจเหยี่ยว ไว้หนวดเขี้ยวดั่งนักรบโบราณ ผิวเข้มดุจเคลือบฉาบด้วยทองแดง ในมือถือดาบพร้อมเหน็บกริชเป็นศาสตราวุธคู่กาย นี่คือภาพนายตำรวจมือปราบ ที่คนรู้จักกันทั้งแผ่นดินในนาม ขุนพันธรักษ์ราชเดชในยุคสมัยที่ความเชื่อไสยศาสตร์เรื่องเหนือธรรมชาติยังคงเข้มข้น ว่ากันว่าฝีมือด้านการต่อสู้และคมกระสุนจากปากกระบอกปืนของตำรวจ อาจไม่เพียงพอที่จะสร้างความครั่นคร้ามให้โจรที่เชื่อกันว่า มีวิชาอาคมยิงฟันไม่เข้า จนไม่เกรงกลัวอาญากฎหมาย
ที่พ่อเคยเล่าให้ผมฟังว่า ต้องรู้ ชะตาเขา เขาก็เก่ง แกบอกเราก็ต้องรู้ก็เอาช่วงที่ เขาไม่ดี ถ้าช่วงที่เขาดีสู้เขาไม่ได้ โจรบางคนแกบอกว่า ฆ่าไม่ได้ จะไปจับมา ฆ่ากันทีหลังแกก็ไม่ทำ ถ้าจะฆ่ากันในระหว่าง ต่อสู้ป้องกันตัว ได้
เลือดเนื้อที่พลีให้หน้าที่เพื่อเดินหน้าปราบเสือร้ายสำนักเขาอ้อตักศิลาแห่งแดนใต้ของเมืองพัทลุงแห่งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาวิชาอาคมของขุนพันธ์ ภายใต้การประสิทธิ์ประสาทวิชาของอาจารย์เอียด เจ้าอาวาสผู้สืบทอดวิชาสายเขาอ้อ ที่เปรียบประดุจผู้ชุบชีวิต ให้นายตำรวจมือปราบคนนี้ กลายเป็นขุนพันธ์จอมขมังเวท ศรัทธาที่สืบทอดกันมายาวนานเชื่อกันว่า ศิษย์สำนักเขาอ้อที่เล่าเรียนวิชาศึกษาอาคม และฝึกฝนทางไสยเวท ไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์คงกระพันมหาอุด ลงตะกรุดพิชัยสงคราม อาบน้ำว่านแช่ยา ศึกษาวิชาดูฤกษ์ผานาที กินน้ำมันงาดิบและข้าวเหนียวดำที่ผ่านการปลุกเสกของพระเกจิอาจารย์ หากใครผ่านพิธีกรรมครบถ้วนกระบวนความ และตั้งอยู่ในศีลธรรม ร่างกายจะคงกระพันชาตรี หนังเหนียว สามารถรับคมดาบคมกระสุนได้อย่างอัศจรรย์
ศาสตร์อะไรที่มันถูกเรียนกันมาเป็นพันๆปีเนี่ย เราว่ามันไม่มั่ว มันไม่ใช่เรื่องของความงมงายหรอกเพียงแต่ว่าคุณเชื่อสิ่งนั้นคุณศรัทธาสิ่งนั้นพอหรือเปล่าหนึ่งละสอง มันเหมือนดีกรีอะว่าเฮ้ยรู้ว่าคนคนนี้มีของขนาดนี้โจรมันต้องกลัวละ โจรมันก็มีของนะใช่เป็นจิตวิทยาในการปราบของเหมือนกันคือคือพออ่านเข้าไปเรื่อยๆจะรู้ว่าขุนพันธ์ก็ไม่ใช่คือไม่ใช่งมงายนะ
ถ้าพวกมึงสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจร แล้วไปบวชซะ กูสาบานว่าจะจับเป็นพวกมึง
จากเสือสังสู่เสือร้ายอีกนับร้อย ที่ต้องจบชีวิตโจรภายใต้วิถีมือปราบ แม้จะเป็นนายตำรวจมือฉกาจ แต่คมกระสุนหรือจะสู้แรงศรัทธา หลายครั้งที่ขุนพันธ์เลือกใช้ตบะบารมี เจรจาให้โจรกลับใจ มอบตัวรับโทษโดยไม่ต้องเสียเลือด สะท้อนถึงตัวตนที่มีคุณธรรมที่เปี่ยมล้น เสือฝ้าย เสือใบ เสือดำ และเสือมเหสวน จอมโจรชื่อดังของภาคกลาง ยังต้องยอมสยบให้มือปราบคนนี้
พ่อบอกว่า อาจารย์ ผมก็กลัวตาย อาจารย์เอียดบอกว่า มันไม่ได้กลัวกัน คนเดียวหรอก คนอื่นก็กลัว แต่ต้องปฏิบัติ พ่อถามว่าปฏิบัติอะไรสำคัญที่สุด อาจารย์บอกว่า คุณธรรม พ่อก็ถามอาจารย์ว่าแน่ อาจารย์บอกว่าอาจารย์รับรองว่าแน่ ไม่ตาย เนื่องจากว่าเมื่อมีคุณธรรมแล้วเนี่ย กรรมมันไม่ท่วมบุญ
นอกจากเป็นศิษย์คนสำคัญของตักศิลาเขาอ้อ ตลอดชีวิตนายตำรวจมือปราบ ยังได้ศึกษาวิชาอาคมจากสำนักอื่นๆอีกมาก ด้วยการดำรงตนอยู่ในศีลธรรม ตั้งมั่นในคุณงามความดี ศรัทธาและความเชื่อที่ประชาชนมีให้กับคนดีมีวิชา ทำให้ขุนพันธ์ได้รับเชิญให้เป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาส ในการประกอบพิธีกรรมทั้งพุทธและพราหมณ์อยู่เสมอ
ด้วยความเคร่งครัดปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมตรงตามตำราทำให้วัตถุมงคลหรือแม้แต่พิธีกรรมสำคัญต่างๆที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธีมักจะประสบพบเจอแต่ความสำเร็จโดยเฉพาะการก่อตั้งหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับตลอดชีวิตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มุ่งมั่นปราบคนพาลอภิบาลคนดี โดยไม่สนใจลาภยศเงินทอง นี่คือเส้นทางของนายตำรวจมือปราบ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช
ขุนพันธ์เนี่ยก็คือแก ศรัทธาในสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายศรัทธาในสิ่งที่ เรียกว่าความดี ซึ่งถ้านึกถึงในสังคมเราเนี่ย ถ้าถามลองถามตัวเองดูมันเป็นสิ่งที่ขาดอยู่หรือเปล่า
คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะย้อนไปติดตามเรื่องเล่าตำนานการปราบโจรชื่อดังและที่มาที่ไปของฉายามือปราบจอมขมังเวทของขุนพันธรักษ์ราชเดช และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ช่วงหน้า กลับมาติดตามเรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารของคุณป้าท่านหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมไม่มีเงินรักษาตัวผมได้นำความช่วยเหลือและกำลังใจไปให้แล้ว